ครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ ขุมพลัง แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับหรือว่า ลิเธียมไลโฟ4นะครับ ขนาด 24 โวลต์ 314 แอมป์ฮาวนะครับ ชุดนี้นะครับ ลูกใหญ่เลยครับวันนี้นะครับ ลูกค้าสั่งไปใช้กับ ระบบโซลาร์เซลล์ ชุดนอนนานะครับเป็น ชุด off grid ระบบ 24 นะครับเล็กๆนะครับ ใช้งานในบ้านสวนนะครับผม ชุดนี้สามารถดูผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ เป็นตัว Smart BMS นะครับ 100/200 แอมป์นะครับมี Active Balance ในตัวนะครับ1แอมป์นะครับ สามารถตั้งค่า Setting ดู ค่าแบตต่างๆผ่านโทรศัพท์ได้นะครับ การใช้งานนะครับตัวนี้ก็ ในชุดก็ใช้ได้เกือบทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่พัดลมทีวีตู้เย็นหม้อหุงข้าวนะครับ หลอดไฟต่างๆนะครับเครื่องซักผ้าได้นะครับ แอร์ก็ใช้ได้นะครับแอร์ขนาดไม่เกิน 12,000 BTU นะครับ แต่ว่า ก็แนะนำให้ไม่เกินสัก 9,000 BTU นะครับ เพราะว่าระบบ off grid นะครับมัน ค่อนข้าง จะเป็นระบบชาร์จเดียวนะครับเป็นโซลาร์เซลล์ ไม่มีการไฟฟ้าถ้ามีการไฟฟ้าเข้าร่วมก็ 12,000 BTU ก็ได้สบายๆครับเพราะว่าแบตตัดก็ ตัดไปหาการไฟฟ้านะครับ แต่ถ้าเป็นโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับถ้าแบตหมดก็หมดเลยนะครับ ก็ยังไม่แนะนำให้ใช้โหลดหนักนะครับแต่ว่าตัวนี้รองรับได้นะครับ แอร์ได้ถึง 12,000 BTU นะครับ เครื่องเชื่อมได้นะครับสว่านไฟฟ้า เครื่องหินเจีย ต่างๆได้หมดเลยนะครับชุดนี้นะครับ ก็ ลูกค้าเอาไปก็ออกแบบ คำนวณโหลดเอานะครับ นะ เสร็จเรียบร้อยครับเตรียมจัดส่งลูกค้า นะครับจังหวัดสระแก้วนะครับ สวยๆเลยนะครับผม ความจุนะครับตัวนี้สเปค 314 AH นะครับ แต่ว่าความจุจริง test ออกมาแล้วนะครับก็ เกินนะครับได้ถึงประมาณ330แอมป์เลยนะครับลูกนี้นะครับ DOD 80% นะครับผม ก็ ใช้งานได้จุกๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ชื่อป้ายร้านนะครับ Tao Thailand นะครับผม Facebook Tao Thailand นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0616169170 สนใจสเปคไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัว Smart BMS นะครับ มี temp 2ตัวนะครับ จับที่ Active BMS ตัวหนึ่งนะครับ และจับที่แบตตัวหนึ่งนะครับ อุณหภูมิร้อน BMS ตัดแน่นอนครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ มารีวิวนะครับ เพียงเท่านี้นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นผลงานอะไรก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ